มากระทิง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายนะคะน้องกับน้องผึ้งนัวส์นะคะพี่น้องค่ะ เพราะทุกวันคือรันเวย์ค่ะต้องกินพี่น้องทุกวันคือการกินนะคะ เมื่อนี้จะมากินตำทะเลนะคะ พี่น้องค่ะก็จะมี accessory ก็จะมีแค่นี้นะคะ จะมีบักแตงมี
ข้างใน
ผักสลัดนะคะ หรือผักกาดหอมนะคะ มี ผักเนาหรือว่าผักขาค่ะแล้วก็ผักกาดขาว นะคะ มีคางกุ้งหรือหัวกุ้งทอดนั่นเองนะจ๊ะ ท็อปปิ้งด้วย on top ด้วยแบบว่า บักกะถิน ปูเปรี้ยว ยอ accessory ขึ้นมาสิ
ใหญ่มาก
โคกใหญ่แห้ง
โชว์ก่อน
โชว์ก่อนนะอุ้ย
นี่นะคะครกใหญ่มากทุกคน
ขออนุญาตเคลียร์ มาตำๆเลยฮะ ปลาหมึก
กระเด็นกระเด็น
ประเด็นพร้อมปลาหมึกไข่พร้อมเด้อ
จวด
ขออภัยคนแบบว่า ไม่กินว่ากินเด้อเขาแรกได้พี่น้องเด้อ มา โคกใหญ่แห้งใหญ่กว่า
พระ พระบอกเกี่ยวอะไร
พระว่ากินข้าวแรง
ผสมจ้ะ
ห้วยด้วยผักกระถินทุกคนห้วยแบบว่าตามจะชอบบางร้านเพิ่นมักให้หน่อยๆนะห้องจะห้วยได้หลายเลย
เครื่องซอสยุ่งเด้อเสียงอันกับไอ้ซอสยุ่งมาซอสยุ่งใหม่
โอ้ย แม่งมาอยากหลายจักหน่อยพี่น้อง
บอกมีผู้
นี่นะคะ น้ำปลาแดกบอยยั่วบอ ทุนนะ ปลาร้าอีผึ้งนะคะ ทุกคนค่ะนัวแห้ง ขออนุญาตห่วยด้วยอันนี้นะ คางกุ้งนะคะหัวกุ้งทอดนะคะ ทุกคนก็ยกโรยไปเลย กินข้าวแรงพี่น้องค่ะเมื่อนี้กินข้าวคาบเดียว
อืม
เอ๊ะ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 
สวัสดีค่ะ
มาเถอะ
อ๋อเนี่ยได้
ได้บ่ได้เป็นบ่ได้ให้กินอยู่เขาอยากอันตุ้ยหลุยซีมก่อนนะทุกคนนะมันจะเป็นยังไงนะ
อืม
สูตรไต่ตัวอันนี้มัน เอาเรื่องมาสอดเอาสอดนะเฮ้ย นี่ก็ ปะ
บอเนี่ยสอนดีๆอันนั้นเอาไปเก็บไปแล้ว
อ่ะ เหรอ
อันนั้นคือเอาไปเก็บไปเดี๋ยวฉันไปหาเหล่ามาเด้อ
พักคาเนี่ยเข่า เขาต้องกินแบบโอ๊ยแม่งไม่กระไร
ข้างในก็เยอะ
มันไม่อยากไรเหลือเกินพี่น้องมาก
ให้สอนแบบใด
อันนั้นก็ได้ เขาจะมากินแบบว่าน่ารักน่ากินแบบบ้านๆนะเขาอยากใส่มือน้ำเลยเด้อ ขออนุญาตใช้มือนะอาจารย์เราถือกันไม่ตั้งอ้วน ตั้งน้ำปลาแดกห้อยพี่น้อง ใส่ข้าวโพดใส่ปลาหมึกกล้วย
ถ้ายุ่นมากกูอยู่วีไรล่ะ ถ้าอันนี้มันโดดเด่นกว่า
มา
แต่ว่าต่ำบ่เผ็ดเดิมเนี่ยเขาแรกมันไม่อยากต่ำเผ็ด
อืม
มันจะแสบบักหูก
คือจะมือสว่างอะไร มือเลยนะ
มือเลยใส่มือเลย
มันจะได้ยั่ว อือหือ
หาผักก่อน
จักโมงเหรอ
ทุกคน
ทุ่มหนึ่ง
2 ทุ่มเหรอ
สองแล้วเหรอ
อืม
41เลย
ปาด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  มือนี่นะ
ได้ครับ
สวรรค์ชั้นเจ็ด เอาแล้วห่อนก่อน
กินข้าวเหนียวนอนไว้ออกฮอนทอง ว่านตำเมียงพี่น้องกินเมียงเบิดสวนหนึ่ง
อือหือ
ตอนทำด้วยนี้ด้วยปะ
มาถ่ายรูปมา
ว้า
Fan page ตั้งแต่แดดต้อง Fan page นะ
อืม
ยิ้มหน้าตา เด็ด
แซ่บพี่น้องเขาแรง
กุ้งเข่ากันแห้งเข่าเข่ากับปลาแดกแบบปลาแดกเขานะ มันไม่เลี่ยนนะคะมันแบบว่านี้เลยเนาะ
มันนัว
อืมอืม อืม พระเจ้า
ได้กินแต่ตำบักหุ่งเหรอพี่น้องเขาขอทานเพราะว่า ไปเขาป่าหาเห็ดหาบ้านเพื่อนปัญหาเขาจะแบบการเอาแล้ว ย่ามันขึ้นเนาะ
ถ้าว่าจะไปเนี่ยเพิ่นไปสองไปก่อนแล้ว
ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งก็จะออกการแล้ว บัดนี้ ขั้นจะแบบกันสองคนกระจายออกบ่ได้พี่น้อง
ลง
หลงป่าได
พุละซอดพุละ
มือนั่นสอดออกสวนอย่างเขาจะไปสอดใส่มันเกลียดตาย
บ่มีเจ้าถิ่นไปนำติ
วิโยธิน ตะดินบอยู่ถึงเป็นธุระ
เนาะ หาได้ตะกร้าหนึ่งเลือกไปเลือกมาเหลือ
มิแต่เห็ดไตเบื่อแกมันตายอีเบี้ยวของมันนะฮะเด้ป้าเขาว่าอีเบี้ยวมันคือหาเห็ดเก่งแท้คอยว่า หาไปหามาอีเมียมาคัดออกให้มิแต่เห็ดไตเบื่อดีแต่บอกว่ากันแก่งกินเองว่ามันตาย
เออเป็นขึ้นได้ข่าวอะไร
สามสาวเนาะกระเทยสาวมอดสาวผึ่งสาวเปียวนอนกองกันว่าหยอ
เออ ให้บ้านนะฮะเดี๋ยวเมียตายซะอืมมีอีหลีเด้อระวังเด้อจ้าเบิ่งให้ดีเด้อจ้า
เห็ดไตเบื่อ ห้าบัดบ่แม่นว่าห้าบ่แม่นเส้น น้ำปลาน้ำดุกอยู่แล้วเนาะ
เข้ามาที่ใส่เส้นนะเนาะ
อ่ะ เริ่มสินตะบักฮุง
เออ
เขาเหล่าทะเล
อือหือ
พักขาขนาดพี่น้อง
อืมนะคะ สุด
กุ้งค่ะ
หน้ามันเป็นอย่าง
น้ำห้องน้ำมันต้องหาน้ำห้องดำบอกเนี่ย
เออ แมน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 
ชนะ
นั่งรู้เหรอ
ถุง นี่
สุด
ถุงอันบากระถิน สดไปเลยพี่น้อง กินน้ำแรงเนาะ
ๆมากกุ้งเหรอ
อาจจะจัดพักจัดจานพอค่อยเขาที่นะครับน้องคิดว่าเป็น โอ๊ยตายซะก่อน
เอาใส่นี่ ไปหน้า อือหือ
กินที่ยำไปสู่ กินแต่สมแต่เสียวเมื่อใดก็ได้
ผสม ความจุก
มันเป็นแนวด้วยขาปลาแดกคือปลาแดกก็คือแบบ
นี่ไง
อะไรก็ได้ที่มีปลาร้านะคะสักหนึ่งอย่างแบบมันจะเป็นตะกินแห้ง
มันขาดไปเลยเนาะ
ข้าวตรงไทยแบบว่าแนมดิ้นมองแล้วไทยแบบใส่แดดใส่อย่างสีน้ำมันจะสีสวยบ่เนาะ
อืม
ลงมาในทีละ
เอามันขึ้นแล้วจะไปไทยใส่
อืมไม่ออกกับว่าแดด
มันขึ้นโพ่น
5โมง
ปกติ4-5 โมงนะพอดีอ่ะ
หน้าเถียง หน้าเถียงน้อยไม่เห็นแบบบรรยากาศข้างหลังไงเป็นบรรยากาศแบบป่า
ผู้สาวแบบเผาป่าพี่เมียเนาะ
ถ้าจะไปกินในถ้าจะกินอยู่ในอัน ถ้าจะกินอยู่ในป่าผัดยุงหามแบบนี้ <laughs> ไม่ได้กิน ที่ลูกเขื่อนเหรอ
แต่ให้มันเป็นสันเขื่อนบ่ มันกระบวดกันที่ล่ะ
อืม
ฮะ
พระบิดานะ
อียา ขี้เดียดเลย มันห่าเนี่ย
อืมอยากกินเหรอลูกแล้วเราแลบลิ้นเลย ข้าวแข็ง
ไม่ยัง ก็จะเหม็นสิเพื่อประเดี๋ยวแล้วเหรอ ประเดี๋ยวเขาไปด่าสิเหม็นคือประเดี๋ยวคอยบอกเหรอ
อาจจะแม่นกว่า
เมื่อกินข้าวแล้วข่าว
อาจจะตึง
เมื่อมีข่าวพระบิดา
อยากโดนเหยียบโทรทัศน์ทิ่มไปเลยกู
กินข้าวยังมื้อแลงอะนะเบิ่งข่าวไปนำ
อืมเขารีวิวอยู่เลย
อืม
ข้าวก็ตลอดอะข้าวยังออกมาตลอด อืม
ความอยากเต้นเตะไปได้บนเรื่องเรือแบบว่าออกมาแบบ นะ
กินให้ผมนี่ใครไม่ได้กินไหมนี่ ยั่วนะนี่
กูกินแล้วกูกินแต่อันลวกคุณ
คืนก็บ่มีหยังวะ
อือหือ
คันฟ้ามืดคือมืดฝนมาแล้วอยากตกอยาก
ปานนั้นว่าอยากไลฟ์สดแต่สิบ่ไลฟ์สดจังล่ะ
ไอ้รสให้เสร็จแล้วเนาะ
ศูนย์ถิ่มซื่อๆ
กินแบบบึ้มบั่ม
ต้องถามมือหิวอีหลีได้สู เพราะเขากินหลายอย่างแห้งมือเนี่ย
เมี่ยงก็ถูกใจ
เขาต้องไปหาหลักบักม่วงบักอัน มาบักกล้วยข้าเจ้ามาอื่น
อืม
มากินก็บักกล้วย
มาเลย มาเวลามาเลยพร้อม
ฮะ
จะตื่น6:30ทุกมื้อ
แต่กี้สักกระตื่นได้6 โมงนะ
พร้อมค่ะ
ไปสันเขื่อนบอก
ตื่นแล้วบ่นอนต่อได้ทัน
อีเปียวมันบ้านลูกไหน6 โมง 7 โมงน่ะ
อย่าเปลี่ยนแล้วลุกมากินข้าวแล้ว เพื่อวันลุกลงมาน่ะ
ลงไปกินข้าวเพื่อนยังบ่นอน
อย่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วลุก
ฉันไม่ลุก6 โมงค่ะ
อย่าเปลี่ยนแล้วสิลุกประมาณเที่ยง
ฉันลุก บอก9กัน11 โมงโอ้สิบบอกแต่ให้อยู่ในห้องประมาณแต่ประมาณ9 โมงใครนอนเที่ยงคืนเพราะฉันนอนเที่ยงคืนค่ะ
ฉันหัดตื่นเช้าแน่นอนแต่ฉันบ่ลูก
เมื่อคืน
ไม่มีประโยชน์อย่าตื่นนะครับนอนต่อ
ไม่ปกติตื่นเราก็จะลงมาข้างล่างไง
ต้องลงมา
โทรศัพท์กะหมุนติ้วๆนะความหมายก็เลยก็อยากเล่นอย่างก็เลยแบบว่าเออนอนเร็วเอาเปิดรายการนั้นไปกับฟังแล้วก็นอนเอา เมื่อคืนนี้บรรยากาศก็ดีอีก
อย่าไปหากินหลายได้อพี่น้องพักอันเนี้ย พักขาเนาะ มันเดาลิ้น เคยเป็นบ่ อยู่แล้วแหละมันเดาลิ้นนะ
เพื่อถ้าคิดอะไรบอกกินแต่ยังคำอยู่ไกลมันแจ้งสินะฟังที่หา
กินหยังกินเสาปะนั่น
อาจจะเป็นคืน
กินไปกินเอาบรรยากาศไง
ก็จะเอาจะออกไง
ไปกินเอาบรรยากาศใช่ไหมครับแล้วเป็นขืนบอก
พาที่ขึ้น อืม
ไป
ขนาดใครกินพาตอนตะวันตกยังกิน
พุ่น กินอยู่อุบลพุ่นมอนก็พาเต็มพุ่น ที่แบบพระดินคือทัน
สกลก็มี
ผู้กระดึงไปสับพุ่นเนาะ
อืม
อืม
ก็ให้แบ็กกราวด์เป็นบางทีเอาก็เลยเปิดใบ
สุด
พอสะดุดแต่จริงเขาอิ่มล่ะ ก็อิ่มแต่เมี่ยง แต่เขาจะกินแบบว่าตำหูหมักหีพี่น้อง
เราดูมากินข้าวแต่เช้าแล้วก็พักไปนานๆแบบนี้ เจ้าสิหิว
เนาะ
เครื่องลายปนีน้ำมันต้องเข้มข้นกว่านี้หรือเปล่า
นี่ก็ไม่ค่อยกิน ตอนในตื่นมาก็ยังทอด
แมน
มันเครื่องลายพอนะมันจะจืด
ไข่กิน
ใส่ปลาแดก สองทัพพี่ผมได้สามทัพพี่ผมได้หนึ่ง
อืม
สามจ่องกระบวยใหญ่เนาะ
พักกระดูกไปหมดละ
ถ้าไปอิ่มน้ำมันนี่
แต่ว่าสมัครจะเป็นคนที่บ่ต่ำหลายได้เพราะต่ำหลายมันบ่แซ่บ
อ่า
ต่ำหน่อยๆเอาเจาะหั่นน่ะ
แต่กุ้งแบบเข่าเลยก็ปลาแดก
กุ้งมันหนึบ
ปลาแดกมันแบบ อันนี้น้ำ
แม่งไม่อยากหลายพี่น้อง มันก็เลยเป็นตาหุนหวยเวลาเขากินน่ะ
อือหือ ที่สุด
ขอจำน้ำปลาแดกนิดนึงนะ
สัญญาณเป็นอย่างไร
เป็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ถ้าอยู่เขาว่า
มาค่ะทุกคน ถึงเขาร่วมกันค่ะ ลงตะเวนบอกบางคนกินเด็ก บางคนสินอนแล้วมาเบิ่งคลิปมาเบิ่งคลิปกินสิบักหาแล้วมันยากกว่าอีกเพิ่นว่า
ที่เนี่ยว่านากินเถอะ
บ่ต้องมาให้มันนอนตายอยู่หั่นว่าสิ มันนอนหัวหยองอีหลาอีเลียอยู่หั่น
กินอันนี้มัน ไม่กินเม็ดมัน สุดยอดจักรนี่จักรนี่ ขั้นตอน
เคยเป็นบ่ไปได้แบบเข้าห้องน้ำพี่น้อง
เหนียวแบบ
บ่ตด ไปที่นี่กินก็บอกสัตว์ต่อ
ไม่ต่างจากพระบิดาเลย
ตาย
บัดนี้เนี่ย และประเด็นคือห้องน้ำแบบมันบ่ได้มีระบาย ห้องน้ำเป็นสี่เหลี่ยม แล้วมันอังเจ้าเข้าใจบ่
โฮมเจ้าของ
มันตีขึ้นมันห่มแต่ของเก็บไปตายพวกนั้น
อืม
มึงก็เคยเป็นว่าเอาไหม
ไม่เนี่ยไม่ได้ตดแต่มันฉี่ฉี่
ขี่ก็เหมิง
เงี้ยวน่ะเหม็นเลย มันจะเป็นประเภทกับเหมือนกาแฟ
เอามึงสิว่าขี่บ่เอาแล้วมึงขี่มึงต้องไม่กินบ้างล่ะโต๊ดมึงต้องเอา
มันก็มานานที่จะพูดตอนนี้มันกำลังแซ่บ ว่าต่างจากเรื่องพระบิดาเลย
เอาพระมารดาได้อันนี้
ความประคับอิ่มแล้ว
อืม
ศูนย์
ได้ตัวใครอัน
สตอ
ใครพักเข่ากับกูได้ ถอดแต่ผมอีเปียวพันแตงหญิงคุณ
อืม เจียวบอง
แล้วมีจ่าบองนะคะพระมารดานะคือคนสื่อบอก
อืม
สิเหลือเนา
อะไรที่มันเกี่ยวกับแบบนี้มัน
เออ
ไม่ค่อยอันนั้นแล้ว ไม่ค่อยน่ากินแล้ว
ที่เรียกว่าสิขายเจ้าบองล่ะกูอยากเขาไปซื้อ
ไม่มีใครไว้ตอนมีข่าวนี้มาไม่มีใครไว้ใจใครได้เลย
อืม
ไม่เขาสามารถไว้ใจอย่างไรเลย
ขาลงแหละขาลง
อืมมันรู้สึกแบบ
ตะกี้ขึ้นมาประแดกคือสิแบบไม่ยี่วันแบบ
หนูขาวนี่มันน่ากลัวเอาหนูขาวไม่น่ากลัวนะ โรงงานหนูขาวอะ
หนูทองขาวแหม
<laughs> มันน่ากลัว หนูทองขาวอะ เนี่ยมันเป็นญาติเนี่ยเอา เรามาแรงจริง
ของเขาเนี่ยอำลาพี่น้องไปก่อนพี่น้องค่อย พออิ่ม ตำลายแห้ง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะพี่น้องเด้อแล้วไปถ่ายคลิปไปเบิ่งใหม่มื้ออื่นผมแล้วตื่นแต่เช้าๆดอกไปหาหยังสู่ให้พอบ่
ๆอืม
หาบ่เห็นแล้วบ่เห็นงง
ไม่ได้ดอก
ไปแล้วค่ะ